กลับเข้าสู่รายการคืนนี้ที่เนชั่นครับกับข่าวภาคขำแต่แหมว่าท่านผู้ชมสงสัยแน่เลยว่าคุณเก้งคงหนีไม่พ้นเรื่องพรกฉุกเฉินแน่เลยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าเนี่ยโหตั้งแต่คุณสุเทพนะฮะทำม็อบมาหลายเดือนนะโอ้ล่าสุดยื่นไปยื้อกันมากับรัฐบาลครับล่าสุดรัฐบาลก็ตัดสินใจออกพรกฉุกละหุกครับ
เออ เขาฉุกเฉินไม่ใช่เหรอคุณคุณจะมันฉุกละหุก
ถึงจะชื่อว่าฉุกเฉินก็จริงนะแต่ว่าโอ้โหแต่สภาพนั้นฉุกละหุกจริงๆครับ เพราะปกติแล้วนะครับคุณอ๋องสังเกตมานะเอาง่ายๆย้อนไปที่รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์นะครับการที่จะออกพรกนั้นโอ้โหมีการออกทีวีพูนะแถลงข่าวทุกช่อง
อ๋อ ครับ อ๋อไปกันหมด
แล้วก็ใช่แล้ววอลเปเปอร์ที่มายืนนี่นะต้องมีฝ่ายความมั่นคงทหารตำรวจเต็มไปหมดเลย
คือไม่ใช่แปะข้างหลังหมายถึงคนมายืนแปะข้างหลังเนี่ยอ่า
ใช่แต่เหมือนอย่างคุณของคุณล่าสุดที่คุณเฉลิมออกมาแถลงนี่นะโหดูเหมือนว่าตัวหนังสือยังตัดไม่เสร็จเลยอะ
อุ้ย เอ้ยคุณไม่จริงไม่จริงท่านผู้ชมครับจริงๆเขาจัดเต็มดูอย่างคุณเฉลิมนี่ยังอ้อแอมาเลยแปลว่าจัดเต็มมาก่อนแน่นอน
ครับ ไอ้นั่น เต็มอย่างอื่นแล้วมั้งครับ นี่คุณหนองเพราะว่ามีคุณเฉลิมโผล่มานี่นะฮะหลายๆฝ่ายก็พยายามก็พยากรณ์ว่าเอ๊ะ ถ้าทางจะมีการใช้กำลังแน่นอน
ไม่คุณแกล้งคิดลบอีกแล้วท่านผู้ชมคุณเฉลิมก็ยังบอกเลยผมไม่มีอาก้าผมไม่มี
อ่ะ
เอ็มสิบหก
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นไม่มีการใช้ความรุนแรงใดๆทั้งสิ้น
เฮ้ยแต่คุณอย่าลืมนะครับว่าคุณเฉลิมนั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับ
อันนั้นผู้ใช้แรงงานหรือเปล่าคุณไม่ได้ใช้กำลัง
เฮ้ย และที่สำคัญก็คือว่าคุณเฉลิมนั้นได้ฉายาว่าจับกังหนึ่งฮะแล้วไม่ใช้กำลังแล้วมันจะได้ใช้อะไรล่ะฮะแต่โอเคข่าวสารมันมีการเปลี่ยนแปลงได้นี่คือปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นว่าพวกเราเอ๊ะเรียกร้องผู้นำอย่างง้นผู้นำอย่างนี้ครับ
โอ้
คำถามก็คือว่าเอ๊ะจริงๆแล้วประเทศไทยกำลังประสบวิกฤตผู้นำหรือเปล่าครับหรือว่าจริงๆแล้วผู้นำที่แท้จริงควรจะเป็นอย่างไร
นั่นสินั่นสิ เออผมอยากรู้เหมือนกันจริงๆผู้นำแบบไหนคนไทยจะต้องการนะ
อ่า อย่างนี้ต้องไปติดตามครับ คุณเคยประสบปัญหาอย่างนี้บ้างไหม การจราจรกว่าที่จะออกจากบ้านใช้เวลานาน บางคนเดินทางจากสนามหลวงไปวัดพระแก้วใช้เวลาตั้งสามชั่วโมง นี่คือปัญหาที่ผู้นำประเทศนี้ไม่เคยแก้ไขได้ หากเป็นผู้นำอย่างผมจะออกกฎหมายใหม่ห้ามมีรถป้ายแดง ผมจะให้ซื้อขายกันแค่รถมือสองใช้กันจนมือสามมือสี่ยันมือสิบเลยละครับ คุณเคยประสบปัญหาอย่างนี้บ้างไหมบ้างไหม คุณเคยมีปัญหาอย่างนี้บ้างไหมฝนตกน้ำท่วมท่อตัน รัฐบาลไม่เคยแก้ได้ไม่ว่าจะเป็นกระสอบทรายถุงทรายก็เอาไม่อยู่ หากเป็นผู้นำอย่างผมผมจะเสนอพรบเงินกู้สองล้าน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 เพื่อที่จะสร้างหลังคาครอบประเทศไทย
ครอบประเทศไทย
รับรองได้ว่าไม่ว่าฝนจะตกมาหาใหญ่ขนาดไหนน้ำก็ไม่ท่วมประเทศไทยแน่นอนครับคุณเคยประสบปัญหาอย่างนี้บ้างไหมบ้างไหม
หนูอยากเห็นสันติสุขค่ะ
ฉันต้องการสันติสุข
I want you baby สันติสุข
สวัสดีจ้าจินตลาทั้งหลายไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรทุกคนก็ต้องการผมสันติสุขสันติสุข
แม่คุณเก้งคุณทำมาไม่หมดนี่
ครับ ทำไมฮะ
ของเขามีโทรมาในสิบห้านาทีนะครับสงสัยของคุณเก้งต้องบอกว่าถ้ามีเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์รับไปเลยผู้นำเงาอีกหนึ่งท่าน
หรือว่ารับไปเลยหนี้สองล้านล้าน
โอ้ยมาของใหญ่อีกแล้ว สองล้านล้านเหรอนี่แค่ไม่กี่หมื่นล้านจะไปคืนชาวนายังไม่มีเลย
โอ้นี่เลยเข้ากับช่วง Happy ดีออกเลยฮะ
ครับ
เพราะว่า Happy ดีออกวันนี้มาดูกันว่าเมื่อชาวนาถามรัฐบาลว่าทำไมเมื่อไหร่ฉันจะได้เงินจำนำข้าวสักทีลองไปดูว่าบิ๊กโต้งหรือคุณกิติรัตน์นั้นจะตอบอย่างไร
นี่ก็หลายเดือนแล้วเมื่อไหร่รัฐบาลจะจ่ายเงินค่าข้าวให้ชาวนาเนี่ย เดือดร้อนกันเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยเอาข้าวเราไปแล้วก็ไม่ยอมเอาเงินมาให้ให้กอดใบประทวนอยู่หลายเดือนแล้วเนี่ยแล้วเราจะเอาที่ไหนกินก็ยุบสภาแล้วว่ากกตไม่ยอมให้จ่ายอ่ะมันผิดกฎเลือกตั้งแล้วก่อนยุบสภาทำไมไม่จ่ายก็ตอนนั้นติดม็อบอ่ะม็อบไปล้อมกระทรวงการคลังอ่ะเขาไปเอาเงินไม่ได้อย่ามาตอแหลนะเขาจ่ายผ่านธกส ไอ้ม็อบเนี่ยเขามาแค่สามเดือน นี่รอมาห้าเดือนแล้ว ข้าวเต็มโกดังไปหมดทำไมไม่ขายไหนบอกว่าจะขายแบบ จี ทู จี ก็ไม่เห็นมีเลยก็โกหกชาวนาอีกโอ้ย จี ทู จี อ่ะเขาเรียกไว้ลายโกหกสีขาวอ่ะก็เห็นชาวนาเครียดกันนะอยากให้สบายใจว่าขายข้าวได้อ่ะก็เลยต้องบอกไปอย่างนั้นนะแต่ตอนนี้ยังขายไม่ได้อ่ะก็แค่คุยคุยกันนะยังไม่มีเงินให้อ่ะแม่ไม่มีเงินไม่มีเงินให้ชาวนาแม่นาฬิการัฐสภาเรือนละแปดหมื่นซื้อได้นายกไปเที่ยวรอบโลกจ่ายได้ให้ชาวนาไม่มีแม่ อันนี้อ่ะจะบอกจะกู้เงินมาให้ก็โดนขานอ่ะก็ไม่ยอมให้กู้แล้วทีอ่ะก็ไหนตอนหาเสียงบอกว่าทำได้ไม่ต้องกู้สักบาทไงแมวตัวไหนที่บอกอะ มันหลายเรื่องอ่ะนู่นนี่ต้องจ่ายตั้งเยอะแยะไหนจะนั่นไหนจะนี่อย่ามาจี้ดิไม่มีเงินอ่ะตอนเนี้ยบริหารยังไงให้ไม่มีเงินเนี่ย ชาวนาเขาเดือดร้อนเป็นหนี้เป็นสินทั้งเท่าไหร่ ดอกเบี้ยกินหัวทุกวันไหนล่ะเคยหาเสียงบอกว่าจะมีนโยบายพักชำระหนี้อ่ะก็ไม่เห็นจะทำอะไรเลย ชาวนาก็เดือดร้อนอยู่เนี่ยตอนนี้ก็ทำนะพักชำระหนี้ก็มีนะ พักชำระหนี้ชาวนาแล้วไม่เห็นจะมีเลยเปล่าอ่ะพักชำระหนี้ค่าข้าวอ่ะ